มี มังคุด 980 เยน ทุเรียนไทย 4,980 เฉาก๊วย 118 198 เยน 60 บาท ข้าวแตน ข้าวไรซ์เบอร์รี่ ราคา 1,580 เยน น้ำปลาหวาน 580 เยน สามคลุกแบบนี้ด้วย ตะไคร้ ตะไคร้สด 680 เยน มะขามหวาน 680 เยน แล้วก็มีน้ำส้มโอ น้ำส้มโอชบา 498 เยน มะพร้าวชิป อันนี้จริงๆเขาบอกว่าเป็นมะม่วง <laughs> โชคอนันต์สำหรับจิ้มไอ้เลยนะ ไอ้น้ำปลาหวานนะคะ แต่ว่ามันสุกแล้วอะ ไม่มีคนซื้อเนาะ ก็เลยกลายเป็น มะม่วงสุกไปแล้ว ส่วนนี้ก็เป็นมะม่วงมหาชนก มหาชนกแพงกว่าน้ำดอกไม้อีกเนาะ 580 เยน เดี๋ยวเราจะซื้อกระเทียม ซื้อสัก2อัน อันนี้ยำยำ แกงเขียวหวาน ยำยำซีฟู้ด ยำยำต้มยำกุ้ง น้ำปลา น้ำปลา ขวดเล็กๆ ไม่มีขวดใหญ่ น้ำปลา ซอส อันนี้ยี่ห้อนี้อร่อย แม่ประนอม อย่างนี้เข้มข้น อันนี้ศรีราชา สัญชาติญี่ปุ่นนะอันเนี้ย SB ก็จะซื้อกีวีไปให้คุณลูกนะคะ นี่ ถูกนะคะเนี่ย7 ลูก 780 เยน ตอนนี้กีวีเยอะนะคะ กีวีสีทอง ลูกละ 118 เยน ซื้อ2 กล่อง ที่นี่เป็นกล่องฟรีนะคะ ปากเปรี้ย
でかいだろう。
เอาผลไม้ด้วยนะ
でか
ผลไม้อาหาร อันนี้เหรอ อันนี้มันมีรูอ่ะ
これがいいんじゃない？これこれこれ。これでいい。
อ๋อโอเคโอเค อันนี้นะ กล่องฟรี เราก็จะเอาของใส่ตรงนี้ เดี๋ยวเราก็เอาฮักโกะออก ให้ โอเค ชิมัโช
大丈夫だよね。メロンそんなんだよ。
เมลอน2สับปะรด2แล้วก็อาหาร
ใส่ได้ป่ะ
ได้ อาหารก็ใส่ข้างบน เดี๋ยวเราก็อะไรมาลองหน่อย ได้
そうか。
กลับเข้าบ้านมาเราก็มาทำผัดวุ้นเส้นหน่อไม้นะคะ เตรียมส่งให้เด็กๆเหมือนกัน ทำเสร็จก็จะได้แพ็คเลยนะคะ ไข่ของเราได้ที่แล้วเราก็จะใส่กระเทียมเจียวสำเร็จลงไปนะคะ ที่เราเจียวไว้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่เนื้อหมูลงไปผัดนะคะ ใส่เห็ดหูหนูลงไปนะคะ ทีนี้เราก็จะใส่หน่อไม้ลงไปนะคะ ซอสปรุงรสฝาเขียวนะคะ แล้วก็ผงคนอร์นะคะ ตามด้วยน้ำตาลทราย ทุกอย่างให้เข้ากันดีแล้วนะ นี่เราจะเพิ่มพริกไทยไปนะคะ จะได้หอมๆ ทีนี้เราก็จะใส่วุ้นเส้นลงไปนะคะ เป็นวุ้นเส้นที่เราแช่น้ำแล้ว อันนี้เป็นวุ้นเส้นต้นสนนะคะ เราก็จะเติมน้ำไปนิดนึงนะคะ เพราะว่า ถ้าน้ำน้อยเดี๋ยววุ้นเส้นมันจะไม่สุกนะคะ เติมน้ำไปนิดนึง เราจะใส่พริกไปขั้นตอนสุดท้ายแค่1เม็ดนะคะ เดี๋ยวมันจะเผ็ดไป ให้มีแค่รสปลาแรมก็พอค่ะ สุดท้ายเราก็จะใส่ต้นหอมหั่นลงไปนะคะ พอเสร็จแล้วปิดไฟแล้วก็ราดน้ำมันงาไปหน่อยนะคะ ทีนี้ก็เป็นอันเสร็จค่ะ ป๊าป๊าบอกอยากกินด้วยขอชิม อันนี้เป็นจานข้าวป๊าป๊านะคะ แกบอกขอกินด้วย เราทำไปให้ลูกๆแกเห็นก็อยากกินนะคะ ก็เลยตักไปให้แกหน่อย นี่เราก็จะใส่กะละมังไว้รอให้เย็นนะคะ แล้วเราก็จะมาแพ็คใส่ถุง ผัดหน่อไม้4ถุงก็เรียบร้อย ทีนี้ก็จะไปซีนอย่างอื่นต่อนะคะ ต่อไปก็จะเป็นกุยช่ายนะคะ แค่นี้ก็เรียบร้อย ส่วนอันนี้น้ำจิ้มนะคะ เพื่อความปลอดภัย ก็ต้องใส่ตรงนี้ไว้ก่อน ทีนี้ก็แพ็คเสร็จแล้ว อันนี้ก็จะเป็นของที่เราแพ็คส่งไปให้ลูกนะคะ วันนี้เราก็จะซื้อเมลอนนะคะ เมลอน2ลูก ให้เขาไปแบ่งกันลูกใหญ่มาก เสร็จแล้วก็ สับปะรด นี่เป็นสับปะรดฉีกตาที่วันก่อนเราซื้อมารีวิวนะคะ มันอร่อยมากแล้วก็ลูกหาซื้อไม่ได้ แล้วก็เลยซื้อมา2ลูกนะคะ นี่ก็จะเป็นกีวี กีวีก็ใส่ไปแบบนี้เลย เฮ้ยป๊าป๊า แล้วอาหารยังไงนี่ ใส่ได้แต่ว่ามันเย็นอะเอานี่ลองแล้วกัน ส่วนอาหารก็จะเป็นผัดหน่อไม้นะคะ ผัดหน่อไม้4แพ็ค ว่านี้เดี๋ยวเราจะต้องส่งเย็นอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นของก็ไม่ต้องกลัวว่ามันจะเสียหาย แล้วก็ มีขนมกุ้ยช่ายที่เราทำนะคะ ป่ะกล่องเล็กไปไหม
ใส่เยอะไปไหม
ทีนี้ก็ต้องมาเปลี่ยนกล่องนะทุกคน เพราะว่าเมื่อกี้กล่องมันเล็กไปใส่ไม่พอ ทีนี้ก็จะเปลี่ยนกล่อง เปลี่ยนกล่องเหมือนเดิม ก็จะเป็นเมลอน สับปะรด 12 ลูกกีวี กีวีสีทองลูกใหญ่มากเลยนะคะ ที่โตเกียวก็มีขายนะคะ แต่ว่าเพราะที่นี่ของถูกกว่าโตเกียวนะคะ เพราะว่าบางร้านน่ะเขาขายลูกละเกือบ200เยนนะคะ แต่ว่าอันนี้เราซื้อได้ถูกลูกละแค่110กว่าเยนเองนะคะ ส่วนอาหารนะคะ เราก็จะมีผัดหน่อไม้ แล้วก็นี่ค่ะ ขนมกุยช่ายที่เราทำไว้ น้ำจิ้ม แล้วก็นี่จะเป็นไส้อั่วนะคะ ที่เราทำไว้ ไส้อั่ว6แพ็ค เพราะว่า ลูกชอบกิน แล้วก็อันนี้เป็นหน่อไม้เล็กนะคะ เป็นหน่อไม้ของ ต้นซาสะนะคะ อันนี้คนญี่ปุ่นเขาก็จะเอาไปทำต้มมิโซชิรุหรือว่าซุปเต้าเจี้ยวนะคะ หรือว่าทาเกโนโกะเทมปุระนะคะ แบบนี้จะไม่เหมือนทา หน่อไม้ใหญ่นะคะ ที่นี่เราเลือกการส่งได้นะคะ ว่าจะส่งแบบเย็นหรือว่าส่งแบบฟรีซนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้เราก็จะส่งแค่ส่ง อันนี้เราก็จะส่งเย็นนะคะ คูลเฉยๆ